สวัสดีครับ พาทุกท่านมาเที่ยว ปราสาทกู่กาสิงห์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตามที่ผมศึกษาประวัติมานะครับ ปราสาทกู่กาสิงห์นี้ก่อสร้างมา ในพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก นะครับ ก็อายุประมาณราวๆเกือบพันปีนะครับ รูปแบบ อาคารก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเหมือนกับปราสาทขอมทั่วๆไปนะครับ ทำมาจาก อิฐแล้วก็ศิลาแลงนะครับ อันนี้เป็น รูปปั้นโคนนทิ กลางตัวปราสาทเลยนะครับ คาดการณ์ว่าตรงด้านหน้าโคนนทิ น่าจะเป็นห้องสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ปราสาทนี้จะเป็น ความเชื่อแบบศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในสมัยก่อนนะครับ ข้างบนเป็น ทับหลังนะครับ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ นี่ก็เป็นห้องพิธีกรรมนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการวาง ศิวลึงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีห้อง นะครับ บริวารนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ประกบเลย แล้วแต่ละหลังก็มี ทับหลัง พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ทุกประตูเลยนะครับท่านผู้ชม มีทับหลังหลาย บานมากนะครับ ก็ยังถือว่า ไม่น่าเชื่อว่ายัง คงสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วการก่อสร้างนั้นเกิดขึ้นเมื่อ ประมาณกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ บางอย่างทางกรมศิลปากรเขาก็ใช้ อิฐสมัยใหม่ประกอบเข้าไปนะครับ เพราะว่า ของเดิมอาจจะพังทลายไปแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวปรางตัว อาคารที่เป็นประธานก็ ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มี ห้องบริวารอยู่ล้อมรอบนะครับ แล้วในขณะเดียวกันในตัวอาคารก็ ตั้งอยู่ตรงกลางของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ล้อมรอบไปด้วยกำแพงสูง แล้วก็มีอาคารเล็กๆอยู่ตามจุดต่างๆ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม สีออกโทนส้มชมพู เวลาถ่ายรูปสวยงามมากครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีกำแพง แบบนี้ล้อมรอบบริเวณ ทั้งสี่ด้าน วันนี้ผมไปอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ คนก็เลยอาจจะไม่เยอะ เห็นไหมครับ นึกภาพ หลับตานึกภาพดูนะครับว่าสมัยก่อน คน สมัยขอมโบราณนะครับ เขาก่อสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ แล้วคิดดูว่าการที่จะก่อสร้างได้ขนาดนี้นะครับ เขาต้องมี แรงศรัทธา แรงขับขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นทับหลังอีกบานหนึ่งนะครับ ผมใช้เวลาไม่มากนะครับ ในการเดินสำรวจ ด้วยอายุขนาดพันปี ยังหลงเหลือมาขนาดนี้ก็ถือว่าปราสาทนี้มีความสมบูรณ์พอสมควรครับ รอบระเบียงก็จะมีสลัก ดอกไม้รูปอุบะ อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม